การภาวนาไตรสรณคมน์แนวทางหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ 1. การภาวนาไตรสรณคมน์คืออุบายในการทำความสงบใจอย่างหนึ่งที่หลวงปู่ดู่แนะนำ ได้แก่การบริกรรมในใจว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ 2. การภาวนาไตรสรณคมน์ ผู้ภาวนาไม่ต้องสนใจลมหายใจ ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเป็นไปตามธรรมชาติเว้นแต่ตอนเริ่มต้นอาจหายใจเข้าออกลึกๆสัก 2-3 ครั้งเพื่อช่วยปรับร่างกายให้ปลอดโปร่งและผ่อนคลาย 3. ขณะบริกรรมภาวนาต้องมีความจดจ่อไม่วอกแวกส่งจิตแส่สายไปในเรื่องอื่นใด แต่การจดจ่อนี้ก็ต้องให้พอดี ไม่หนักหรือบีบบังคับมากเกินไปจนเกิดความเครียด และก็ไม่เบาไปจนนิวรณ์มีความฟุ้งซ่านและความง่วงเป็นต้น เข้าครอบงำได้ 4. อาศัยการตั้งใจบริกรรมจนกระทั่งจิตบริกรรมขึ้นมาเอง หากประคองเช่นนี้เรื่อยไป และทำด้วยใจที่มีฉันทะ กระทั่งจิตเริ่มสงบ ก็อยู่ในความสงบ เพื่อให้จิตมีกำลัง กระทั่งจิตเริ่มจะมีความคิด ก็ให้เปลี่ยนมาคิดพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขาร ร่างกาย หรือพิจารณาความเป็นไปในชีวิต โดยให้อยู่ในกรอบความจริงของสภาวะแห่งอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นใช้ได้ 5. การบริกรรมไตรสรณคมน์ นอกจากบริกรรมในตอนนั่งหลับตาแล้ว จะบริกรรมในใจต่อไปในระหว่างวันก็ได้ ถือเป็นการประคองจิตมิให้แตก หรือฟุ้งไปกับสิ่งภายนอกที่มากระทบ แต่หลวงปู่ที่ขอไว้ว่าอย่างบริกรรมตอนถ่ายหนักถ่ายเบา ตอนถ่ายหนักถ่ายเบาให้เปลี่ยนไปใช้อุบายภาวนาอย่างอื่น เช่น กำหนดสติตามดูกาย หรือพิจารณาความเป็นปฏิกูล เป็นต้น เพราะขณะบริกรรมไตรสรณคมน์ ท่านว่าเทวดาลงมารักษา 6. ในการบริกรรมไตรสรณคมน์มิใช่เป็นของตายตัว หลวงปู่ว่าถ้าใครคุ้นชินกับคำบริกรรมอื่นใด เช่น พุทโธ หรือสัมมาอรหัง ก็พึงใช้คำบริกรรมนั้นๆ เพราะการเปลี่ยนคำบริกรรมจากที่คุ้นชินอาจยิ่งทำให้จิตสงบยาก 7. ขณะบริกรรมและทำกรรมฐาน บางคนอาจมีความคิดผุดขึ้นมาในทางด่าว่าพระพุทธเจ้า หรือหลวงปู่ ครูบาอาจารย์ จนจิตเศร้าหมอง อันนี้ก็ไม่ต้องวิตกมากไป หลวงปู่ท่านว่าเราไม่ได้เจตนา ไม่เป็นไร ความคิดมันขึ้นมาของมันเอง จากเศษกรรมที่เราเคยปรามาสพระ เวลามันผุดขึ้นมา เราก็โยโทโส คือนึกขอขมาพระรัตนตรัย แก้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็อย่าไปสนใจมัน นานเข้าก็จะหายไปเอง ยิ่งไปสนใจเขา เขาเลยยิ่งอยู่กับเรานาน Getbettertogether ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ